เพราะว่า
สวัสดีจ้า
เขาอันเขา
คลิปนี้มาอยู่กับย่าหนิงนะคะ
อันนั้นเพราะว่าเห็นออกมานะ
นี่ตาชาญมาขายไม้กวาด
เพราะว่าตอนเขาออกมานั่นตาอ๋อวิบูลไปนะเขาอยู่
แกงแค่น้อยแม่เอาผ้าไว้อยู่ตู้เย็นท่านมื้อ
เขา
ไม้กวาด
เช้านี่นะ
ให้รออยู่ทางนอกบนนะเขาถ่ายคลิปอยู่ทางนอก
เอาไปเอาโลด
เขาบ่อยเขาไปทางในเลย
นี่ก็
อีแม่แกงมื้อเช้า
ไป
ตาม
นี่ล่ะ
อยู่ทางนอก
เหมือนพ่อเท่าของมาตอย
วันนี้พอออกมาแล้วก็
ก๋วยเตี๋ยวก็อีแม่ไม่ได้หยังไปเบิ้งได้อยู่ร้านหนึงน่ะลองมาเบิ้ง
มีโพม มีทนายออกมาก่อน แล้วก็โพมแล้วก็เขาพออีต่อย
อืมเห็นอยู่ทนายนะทนาย
แหมเป็นไทยเลยอยากได้กินจ้ะ
ออกมาก่อน แต่
นอนเลยพ่อมาตอยมาแล้วก็นอนเลยเมื่อย
ก็เห็น
เอาถ้าเอาไปเอาแกง
มากเหนื่อยมาก
นักข่าว
แค่น้อยอีแม่น่ะอยู่ตู้เย็นฮะน่ะมาอุ่นกินกับ
ช่องเพจ
อืม
แกงมื้อเช้านี่
ช่องไทยรัฐอมรินทร์เห็นอยู่คือ
หลายช่องเลยนี่
เออก็ฮ้อนๆก็เท่าเอามาอุ่นเอา
เห็นไปบุไรว่า มันเป็น30พุ่นนะมะเขาว่า
โอ้
เขาว่ามึงเขาไปทายนะ
เอาแกง
บอก
คนไม่
ว่าเฮา
น้อยกัน
รู้จัก
บ่ได้มี
กระทั่งก็
แต่ว่าเฮารู้จักแท้ๆมันคือสองอยู่กับบ้านเฮา
เออ
ถ้าอุ่น
นะแล้วมัน
เออ
ร้อนก็สดร้อน
รู้จัก
แม่น
แล้วแกงที่น้อยมื้อเช้านี่ที่
สองที่เขาเคยมาบ้านเฮาน่ะเนาะ
เออสองเขาเคยมาเฮานะ
ละตั้ง
แต่ว่าที่เขาเท่ๆนะ
ช่องวันช่องไทยรัฐอมรินทร์นะเขาเคยมาบ้านเฮาแนมเห็นเขาแบะกล้องเฮาก็จื้อเลยนะ
อืม แม่น <laughs>
<laughs> จื้อเนี่ยจื้อว่าบ้านยายนะ
เพราะว่าเขานะ เขาเป็นคนด่านั่น ไปเหมือนมัน เขาโพมน่ะเขาก่อน
เออ
เขาพออีต้อยน่ะเขานั่นหลังแต่ว่าย่ำออกมานะ
แล้วก็เท่าก็กิโลมาซื้อเอา
ทนาย
เออทนายมาก่อน
อืม
ทนายแล้วก็โพมแล้วก็เขาพออีต้อย
เอออุ่นแกงแค่น้อยเรากิน
เออ
ย่างไหลหลังกัน
นะลูก
เห็นเขาสัมภาษณ์อยู่
อืม
อันนี้นะเขาอ้อมอยู่บัดนี้
เออข้าวก็นึ่งเต็มติ๊บอยู่หันน่ะ
เขาโพมมันก็พออีต้อยน่ะ ทนายเพิ่น
อ้าวไม่กินแล้วเรากินเลยจ้ะ
บ่ให้เว้าหยัง
อืม
อืม
เขาบ่ให้สัมภาษณ์
อืม
อืม
เขาสัมภาษณ์อีแตนก็เห็นอยู่
ตาสองตากำลังคุยกัน เรื่องลูกเขยกับลูก ไป
เรื่องลูกเขยทั้งหมดนั่นละ
เรื่องลูกเขยทั้งหมดเนาะแม่น <laughs> ลืม
มันอันนั้นมันอันนั้น
ไปทำละว่าเรื่องลูกเขยกับลูกชายลืมเรื่องลูกเขยกับลูกเขยอันนี้ก็ลูกเขยตาเหมือนพ่อมาตอย
เพราะนั้นนั่นแหละเพราะว่าแต่ว่าอันฟังเขา
ลุงพลกับลูกเขยตาชาญ
เขานอนตื่นเลยเขา ได้โอกาสเขาว่างๆให้ขอบคุณผู้เขา
เออผู้เขาช่วยเหลือผู้เขาช่วยเหลือเฮา
ดูแลมัน ผู้เขา
เออ
ผู้เขาสนับสนุนผู้เขา
นี่สองตากำลังปรึกษากัน
ผู้เขาช่วยเหลือเฮาก็ขอบคุณเขา
อ่ จ้าจ้าจ้าหันเราเดินมาดูร้าน
ให้ความ อุปการะให้ความอุปถัมภ์
ถุงเท่าไหร่นี่ค่ะ100 ค่ะ
ให้ความสะดวก
ไม้คอยไม้กวาด
พ่อเฒ่าไปขัวปะ เออเอาไปคั่วเอามันจังสีร้อน
พ่อมาตอยก็มาเหนื่อยมากไม่ได้มาสัมภาษณ์เลย เหนื่อยมากนอนหลับ อ้าว หลับอยู่นี่เลยเฉยเลย เมื่อยแห้งบ่ เมื่อยแห้งบ่ เมื่อยแห้งอ้าวเมื่อยแห้งก็หลับ แม่ไปไหนเสมาตอย
แม่ไปงานของคุณ
อ๋อเอ้าคือฝากป้าวิทย์ไปแล้วคือไป จ้ะ คลิปนี้ก็มี
ฮะ
FC ทยอยกันมา มาจากไหนคะ
กาฬสินธุ์เหรอครับ
อ๋อ มาจากกาฬสินธุ์เนาะคะ จ้า
ไปแล้วเขาเห็น
ร้านตลาดน้อยแล้วก็มีของขายอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ค่าแรงพอได้
มีแตง มีฟักทอง มีผักหวาน มีขายกันเหมือนเดิม โอ้ นี่แม่ค้าคนใหม่ใช่ไหมนี่
จ้า
อ๋อแม่ค้าคนใหม่
มา 3 วันแล้ว
มา3วันแล้ว
มันหลาย
น้องของป้าต้อม
หลายก็ซื้อมาก็ได้ซื้อมาซื้อมาขายอยู่เลยขายออนไลน์
ป้าต้อมไม่ได้มาเนาะ อ๋อ
ขายออนไลน์แน่ขายหน้าร้านแน่
ตาจะกลับแล้วเหรอ ขายไม้กวาดป่ะตาวันนี้
ตา กลับไป ก็ฝากให้หลานเขาขายไปสีข้าวก่อน
โอ
ตาต้องสีข้าวให้กับชาวบ้านเขา
้ จ้าจ้าจ้า
สีข้าวแล้ว
สีข้าวแล้วก็เอามาจอบ จ้าจ้าตาเก่งขยันขายหวายขายปลาขายไม้กวาดขายทุกอย่าง
อีย่าหนิงเพิ่งมาบอก
จ้า เจ๊หนิงเพิ่งมาไม่มีคลิปเจ๊หนิงก็มาถ่ายเอาคลิปแถวนี้ละค่ะ <laughs> จะสัมภาษณ์พ่อมาตอยพ่อมาตอยก็หลับ
มาธรรมดาแล้วเอาไป
เมื่อยอยู่ เอาไม่ต้องเอางั้นเรามาถ่าย
อยากโต้เรื่อยๆแล้วขายเอามาถึงจะเอา
ตา
ซื้อกันอย่างเขาถาม
ตายจนเขาซื้อแล้วบนบัตรเอามาขายเจ้าของเองเขามาซื้อมาแล้วมาขายเขาซื้อไม่ได้แล้ว
จ้า อ้าวยายเจือก็นอนหลับอีก
นี่เจ้าตาขายเจ้าชื่อมา ได้ใช่บ่ได้ชื่อเนี่ยมันขายแม่เบิดไปไว้
จะไปเอาอีก
ไปเอาอีกก่อนตายตะกากใหญ่เกิน
ไปเอาอีกห้ามมาขายที่นี่นะจ๊ะ
ตายตะกากใหญ่เกิน
เพราะว่าของค่อยก็ซื้อมาแพง70
ร้านยายน้อยก็ปิดร้าน ไปโมบุญไปบุญบ้านวันนี้มีบุญบ้านกกอกนะคะบุญทำบุญหาตาพ่อศักดิ์ถ้าบุญหาพ่อศักดิ์แม่ศักดิ์ก็มาแผ่บุญนะคะเราก็ไปทำบุญเรียบร้อยแล้วไปโมบุญกับแม่ศักดิ์เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะนี่ก็คือร้านดอกกระเจียวนะคะ ดอกกระเจียวบ้านเฮา ใครไม่เคยกินดอกกระเจียวดอกกระเจียวจะรสหอมค่ะ รสชาติหอมค่ะ ร้านยายหนิงขายดอกกระเจียวนะคะ ร้านค้าตลาดน้อยก็ปกติเหมือนเดิมนะคะ งั้นคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ